อาจารย์ว่าทำไมเขาถึงใส่ softener ทั้งที่อยู่ในสุขุมวิทอ่ะ
อืม
คุณไก่ว่าทำไมถึงใส่
มันก็สกปรกนะ
พี่วันขนลุกมากเลยพอไปเปิดเครื่องกรองชุดบำบัดห้าไมครอนสิบไมครอนเจอทัวร์ร้อยขาเยอะมาก
โอ้ ในกรุงเทพ
เพราะเอาน้ำประปาแถวสุขุมวิทเปลี่ยนท่อประปามั้งหรือเปล่า
โอ้
เพราะนั้นมันอยู่ที่ว่าคุณมีความรู้เรื่องน้ำขนาดไหน คุณจะบำบัดน้ำกินยังไงน้ำที่เนี่ยนะคะวัดมาแล้วเกือบสามร้อย พี พี เอ็ม นะคะน้ำที่เนี่ยตันเร็วมากเลย
อืม
ปัญหาคือขอปล่อยน้ำประปาเข้ามาปัญหาคือปิดน้ำในแท้ง ล้างมั้งหรือเปล่าเคลียร์ไม่เคลียร์
อืม
น้ำหนักมากเลยค่ะที่นี่เครื่องเนี่ยตันบ่อยมากเครื่องตัวเนี้ยตันบ่อยมาก เพราะฉะนั้น ยศวรรณเองเนื่องจากทำงานเรื่องน้ำก็เลยบอกทุกคนว่าคุณต้องใช้ชุดบำบัดที่ดีนะก่อนติดตั้งเครื่องชุดบำบัดก็คือเสื้ออะไร
เสื้อเกราะ
เสื้อคลุมก่อนเข้าเครื่อง งั้นเครื่องตัวนี้จะพังไวมากเพราะเกาหลีเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าเขาออกแบบ ชุดบำบัดมาเพื่อมารองรับน้ำประเทศไทยเขารู้ว่าน้ำประเทศไทยเป็นยังไง
อืม
ดิฉันก็เถียงกับแฮร์รี่อยู่
อืม
ชุดบำบัดฉันไม่ใช้ตัวนี้ฉันใช้ของดิฉันเพราะว่าเอาอยู่ป่าสิบนิ้ว
อืม
เคลียร์ไม่เคลียร์เพราะเครื่องสามสามสามหมื่นกว่าคุณอยากให้เครื่องอยู่นานหรืออยู่อยู่อยู่ระยะยาวระยะสั้นนะ
อยู่นาน
อยู่นาน
เออเพราะนั้นดิฉันก็ไม่ไม่ได้บอกขายนะแต่ดิฉันมีชุดบำบัดที่ถูกแล้วก็ดี เพราะมันต้องใหญ่ถึงสิบสิบไมครอนอ่ะพี่พี่แหม่มใช้อยู่ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องจับค่ะน้ำมันสกปรกมาก น้ำมันสกปรกมากค่ะน้ำประเทศไทยนะคะโอเคผ่านไปตรงที่ว่าวันนี้น้ำดีพลังก็จะดีเช่นฟังเพลงโมเสสเพลงบีโธเฟนเพลงป๊อปเพลงร็อก heavy น้ำจะออกมาลักษณะไม่เหมือนกันเลย คุณคิดว่าน้ำเขารู้ไหม
รู้
เอออ่ะคุณดูดิน้ำจากเบื้องบนน้ำตกจากเบื้องบน
สวยมากเลย
น้ำจากภูเขาเห็นไหมคะอ่ะดูต่อตอนนี้เขาบรรเลงเพลงบีโธเฟนน้ำออกมาอย่างนี้หลังจากเข้าแลบ
อืม
อันนี้เพลงธรรมะทิเบตเพลงสวดมนต์ เอออันนี้ขนลุกเลยอ่ะอยู่ในเล่มนี้มีหมดเอารูปช้างไปตั้งแล้วก็เอาน้ำที่มีพลังงานไปตั้งปิดรูปช้างออกมาแล้วเข้าแลบเป็นยังไง
<laughs> เป็นรูปช้าง
เพราะนั้นที่บอกว่าเอารองเท้าคู่นึงไปตั้งกับน้ำเป็นไง
เป็นรองเท้า
มันก็เป็นรองเท้าไง
<laughs>
เพราะนั้นเราควรจะเอาน้ำตั้งตรงไหนล่ะ ไว้ที่สูงๆพลังดีๆนะคะโอเคมันมาดูต่ออันนี้ยิ่งขนลุกเลย
อืม
มาตั้งทับวัด ออกมาเป็นอะไรเนี่ย
วัด
เห็นไหมใครเชื่อบ้างยกมือค่ะรูปนี้ มันเป็นเรื่องจริงเขาพูดกันหมดแล้วตอนนี้ทั่วโลกแล้ววันนี้น้ำวันนี้น้ำที่ดีจะต้องมีพลังงานที่ผ่านน้ำต้องดีด้วยเช่นถ้าคุณเอาน้ำดีไปตั้งหน้าจอทีวีตั้งในไมโครเวฟตั้งในทีวีแล้วก็ผ่านโทรศัพท์มือถือเข้าออกคุณดูก่อนตั้งน้ำมีผลึกสี่ชั่วโมงผ่านไปผลึกแตก ไมโครเวฟน้ำเสียโทรศัพท์มือถือล่ะ คุณคิดว่าทำลายคลื่นไหม
ทำลาย
คุณไก่อ่ะพี่ก็ได้ใครถ่ายวิดีโอจะได้ออกมาทำสาธิตหน่อย พี่จะเช็คพลังคุณหน่อย อ่ะเดี๋ยวเตรียมโทรศัพท์มือถือไว้ หนุ่มๆอย่างเงี้ยพลังน่าจะโอเคอะทำมือทำมือสู้กับพี่วันพี่วันจะดึงคุณนะคุณสู้สุดชีวิตเลยนะหนึ่งสองสามโอ้คุณก็แข็งนะแข็งแข็งแข็งยาวใหญ่หรือเปล่ามันไม่รู้ แต่แข็งก็คือตึงมือต้านได้อ่ะโอเคต่อหนึ่งสองสามคุณก็ต้านได้นะอ่ะเอาขึ้นไม่ดีมาเลย ส่งมาเลย
เก้าสี่
ถือ
เก้า
เดี๋ยวจะส่งขึ้นเข้ามา
สงสัยจะทำอะไรเนี่ย
อ๋อโทรเข้า
อ่าเมื่อกี้คุณต้านไหว
อ่า
เคลียร์ไหมคุณไหวนะอ่าคุณไหวนะอ่าคุณต่อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมา
อ๋อแค่โทรศัพท์เข้าเนี่ย
เข้าเนี่ยแหละ
ศูนย์
ทำลายทำลายขึ้น ไม่เลย
สนุกถ้าเล่นกับน้ำตัวนี้คุณสาธิตเป็นคุณปิดได้อยู่แล้ว
สนุกค่ะสาธิตสาธิตสนุก
คุณสาธิตยังอย่างเงี้ยเออ
สาธิตแล้วสนุก
อ่ะสั่งยังหรอกเข้ายังเข้ายัง
งงเลยอ่ะ
ยัง ยัง
ไม่มาคิม
มารับเอามา
อ่ามาละมาละ
อ่ะมาละไม่ต้องรับถือว่าอย่างนั้นแหละเมื่อกี้คุณสู้พี่นะสู้พี่นะพี่ไหวนะอ่ะหนึ่งสองสามพี่ไม่ต้องออกแรงมากเลยเนี่ยคุณไปไม่ไหวคุณสู้ไม่ได้แล้วคุณไม่มีแรงแล้วจริงป่ะ
อ่า อ่า โอ้ย
ใช่
จริงมีผล
มีผลไหม
รู้สึกนะ
แล้วผู้ชายบางคนเอาไปเสียบอยู่ตรงเนี้ย เออ
อืม
เอออ่ะ
แล้วเสียบตรงนั้น
มือไม่มีพลังแล้วใช่ไหมอ่ะเติมพลังลงไป เอาใหม่ นี่พลังฮาโดนะ
อ่า
หนึ่งสองสาม
เอาไม่ออกเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงเยอะมากโอ้โห
เห็นหรือยัง
แรงเยอะมาก
อ่ะ
<laughs>
หันหลังมาทำมืออย่างนี้หันหลังมาไฟมือ
งงเลยไหมงงเลย งง
อืม
เวลาสาธิตอย่างนี้ต้องเอาคนที่รูปร่างพอๆกับเรานะใหญ่กันสองเท่าเราไม่ไหวนะคะอ่ะสู้นะหนึ่งสองสาม
ค่ะ โอ้ยล้ม
หนึ่งสองสาม
<laughs> ล้ม
ไม่ต้องเก่งมากปล่อยตามสบายเลยค่ะ อ่ะไม่หนึ่งสองสาม
โอ้ยไม่ลงโอ้ย
เชื่อไหมคะว่าน้ำมีพลัง
อืม
อันนี้เป็นจุดขายแล้วป่ะ
จุดขายแล้ว
ใช่เลย
นะคะ เพราะนั้นอย่าลืมพูดสื่อสารออกไปข้างนอกนะว่าวิธีการของพี่วันเป็นยังไงงั้นพี่วันจะได้อยู่ต่อบรรยายเพราะพี่วันจะไม่บรรยายที่นี่แล้ว
ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดสุดยอด
มีแต่คนบอกว่าพูดนานน้อยใจแล้วโอเคขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคครับขอบคุณครับ
มันมีพลังงานแล้วการมีพลังงานมันจะเชื่อมต่อกันได้หมดด้วยอ่ะสาธิตอ่ะกินผักเลยลูกข้ามขั้นตอนเลย คำว่าพลังงานเราจะ ชี้ชัดว่าได้คนไหนคนใหม่ออกมาหน่อยค่ะ
ไปเลยออกไปเลย
คนใหม่คนใหม่ออกมา
ชิมอันนี้ใช่ไหม
มาชิมก่อน
ออกไป
มาชิมก่อน
ออกไป
คำว่าพลังงานดูนะคะนอกจากจะชี้วัดแล้ว
เข้าคนใหม่
น้ำเรายังมีกลุ่มโมเลกุลเล็กด้วยอ่ะเดี๋ยวเราทำโมเลกุล ยืนอยู่ โมเลกุลเล็กเราจะใช้ถุงชา เราจะใช้ถุงชาสองถุง แกะเลยแกะเลย หลังไม่ต้องวางอย่างนี้ ถุงชาของสองถุงเพราะว่าการวัดว่าน้ำเล็กน้ำใหญ่มีเครื่องมือวัดนะคะแต่เครื่องหนึ่งตัวเป็นแสนเราวัดด้วยกันใช้อะไรคะ ใช้ชาแช่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาจับผิดกัน อ่ะคนไหนคนใหม่คิมช่วยแม่
หันหน้ามาทางนี้ด้วยค่ะหันหน้ามาทางนี้ด้วยค่ะ
อ่ะ เอาองุ่นกินองุ่นก่อนเอาองุ่นองุ่น องุ่นนี่เป็นพวงเดียวกันนะคะอันนี้มืออะไรมือขวา
ไม่เอา มือขวานะคะชูมือขวานะคะ
ถือไว้ก่อนนะคะมือขวานะ
มือขวานะคะ ขอมือขวา
ให้หันหน้ามาทางนี้ด้วยค่ะ
ของพี่คิมมือซ้าย
พี่คิมมือซ้าย
หันหน้ามาทางนี้หน่อย
หันหน้าไปอย่าเพิ่งชิมอย่าเพิ่งชิมค่ะ
มือขวานะคะขอมือขวานะคะ
มือขวามือขวา
ขอมือซ้ายค่ะ
อ่ะคุณไก่อ่ะ
ค่ะขอมือซ้ายค่ะ
อ่ะแล้วของคิมมือซ้ายเป็นน้ำที่มีพลังงานแช่ด้วยพลังงานคือมือซ้ายนะ
อีกด้านหนึ่งมือซ้ายค่ะ
อย่าเพิ่งชิมนะคะอย่าเพิ่งชิม อ่ะถือก่อนค่ะ
มือซ้ายค่ะพี่
มือซ้ายค่ะ
มือซ้ายค่ะ อันนี้มือซ้าย
อันนั้นอันนั้นมือขวาแล้วน่ะสลับแล้วน่ะ
อ่ะ
อันนี้ซ้ายอันนี้ขวา
ที่หลัง
เมื่อกี้อันนี้ที่วันแรกวันใส่อันนี้ให้พี่ใช่ไหม
ไม่ใช่เขาสลับแล้วสลับแล้วสลับ
อันแรก
อันนี้มือมือซ้ายเป็นมือซ้ายเป็นเฮลิออน
อันแรกคืออันนี้
อ่ะแล้วอันนี้ตกลงอะไรกันได้งง
ซ้ายซ้าย
อันนี้ซ้ายนี่ขวา
อันเนี้ยที่จริงต้องอยู่มือขวาใช่มือนี้ใช่ไหม
ก็
ไม่อันนี้อันนี้ที่เมื่อกี้พี่ให้
อ๋ออ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
อันอันที่สองอันที่
คุณใช่ไหม
อ๋อ
สองอันนี้อันที่หนึ่ง
อันที่หนึ่งพี่ให้คุณขวานะอันนี้ที่หนึ่งพี่ให้คุณขวานะอ่าโอเคไม่สับสนไม่
ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ค่ะไม่สับสนค่ะ
สับสน
ขอมือซ้ายค่ะ มือซ้ายค่ะ
อ่ะ ให้ชิม
เนี่ยซ้ายยังไม่ได้
ให้ชิมมือมืออะไรก่อน
ของแม่ก่อนนะ
มือแม่อันนี้ใช่ไหม
คนคนนี้ยังไม่ได้ค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
คุณคิมก็ยังไม่ได้
ให้กินมือนี้ก่อนชิมเลยค่ะ
มือซ้าย
ซ้าย
มือซ้าย
มือซ้ายก่อน
ชิมค่ะชิมเลย
ก่อน
วางเลยครับ
มือซ้ายเออมือซ้ายก่อนชิมค่ะ
ให้ทีมมือซ้ายก่อน
ของขวาด้วยเหรอ
ชิมมือเนี้ยมือซ้ายอะค่ะมือซ้ายอะค่ะพี่พี่ชิมเลย
ชิมชิมมือซ้ายก่อน
อันนี้มียังคะ
แม่ต้องชิมมือขวาก่อนดิ
ยังยังครับ
มือซ้ายยังไม่
อะไร
ขอขอ
ชิม
วะงงที่ไหนเลย
มือซ้ายอันหนึ่งครับ
กินไปแล้วมือซ้าย
ชิมมือซ้ายมือขวาครับ
มือซ้ายครับพี่ยังไม่ได้มือซ้าย
มือซ้ายนี่เป็นเมื่อกี้อันแรกของยศวรรณใช่ไหมมือซ้ายใช่ไหม
ของแม่มือขวา
ไม่ใช่ ขวาค่ะ
แรกมือขวา
อ่ะเจอเมื่อกี้กินซ้ายไปแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะไม่เป็นไร
เอากิน
จำรสชาตินะ
จ้ะ
กินกินซ้าย
อ่ะแล้วกินมืออีกมือหนึ่งเข้าไป
กินซ้ายก่อน
กินเข้าไป
กินซ้ายไปก่อนเลยค่ะแล้วจับเอาซ้ายไว้
ไม่เขากินไปแล้ว
ก็เขากินกับซ้ายไง
กินกินซ้ายหรือขวาก่อน
กินอันซ้ายถูก
อ่ะแล้วก็จับแล้วก็จับดูว่ารสชาติแตกต่างกันยังไง
แล้วกินอันขวาตามใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
กินซ้ายก่อนใช่ไหม
อ่ะอันไหนอร่อยกว่ากัน
ทีหลังค่อยแจกแจกมือเดียวก่อนแล้วชิมเลย
อันหลังหรืออันแรก อันนี้ของแม่นะ ไม่รู้แล้ว
อันนี้ไหนอร่อยกว่า
มือขวาอร่อยกว่ามือขวาคือฮิริออนนะคะ
ค่ะ
อืม
มันกรอบกว่า
ใช่
ใช่
สดกว่าใช่ไม่ใช่
อืมเปรี้ยว
กรอบกว่าอมเปรี้ยวนิดๆอ่ะยังไม่ต้องเข้า
ได้ผลไหมคะได้ไม่ผลเอาใหม่ก็ได้มีอยู่จะได้รู้เพราะว่ามันสลับมือกัน
อ่ะน้ำดูนะอ่ะอันนี้มือซ้ายนะมือซ้าย
แจกมือซ้ายอย่างเดียวก่อนค่ะมือขวาเพิ่งแจก
มือซ้ายก่อน
ไม่แจกมือขวาแล้วแจกมือซ้ายก่อนเลย
มือซ้ายก่อน
พี่ยศวรรณให้เขาเรียงแถวหันหน้ามาทางนี้มัน
หันหน้าไปสิคะน้องต้องหันหน้าเอาก้นไปแล้วมันถ่ายวีโอไม่ได้
มันมันมองไม่เห็น ไปไปไปอยู่ข้างหน้าเลยอะแล้วก็หันหน้ามานี่
สี่คนได้แค่สี่คนค่ะ
สี่คนค่ะ
อ่ะได้สี่คน
มือซ้าย
เออมือซ้าย
ชิมได้เลยค่ะได้รับแล้วชิมได้เลย
อ่ะชิมชิมชิม
ซ้ายซ้าย
อ่ะชิมเดี๋ยวต่อ
มือไหนก็ได้
ท้ายชิมเลย
แต่ได้อาทิตย์หนึ่ง
เอองั้นเดี๋ยวไปสลับงง ชิมนะคะอันนี้เป็นน้ำส้มกล่องเดียว ถ้าน้ำแช่แล้วมีพลังงานเนี่ยเราแช่อย่างนี้นะคะใส่น้ำมีพลังงานอ่ะต่อกินต่อ
อ่าเราชิม
สี่คนอ่ะ
แก้วเลยค่ะ
แก้วหนึ่ง
เก็บแก้วไว้บนโต๊ะได้เลยค่ะ
อ๋อนี่แช่เฉยๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แช่เฉยๆเนี่ยแหละค่ะ
ชิมเลยไหม
ชิมได้เลยค่ะ
แก้วนึงก็หยิบสิแก้วนึง
ชิมค่ะว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน
แก้ว
อันนี้อร่อยกว่า
อ่า อันนี้อร่อยกว่าแต่น้ำส้มกล่องเดียวกันนะ
อันนี้อร่อยกว่า
เหตุผลก็คือในเมื่อมันมีพลังงานมันจะปรับเรียงรสชาติใหม่
เอาไปก่อนนะคะ
ทำให้ระบบสัมผัสลิ้นเนี่ยนุ่มขึ้นอร่อยขึ้น
อืม
ดีขึ้นพลังงานเยอะขึ้นเคลียร์ไม่เคลียร์
อร่อยกว่านะ
แล้ว แล้วถ้าเกิดเรามีเพื่อนรักกันนั่งอยู่วันนี้มีเบียร์ไปไหนดิฉันเก็บเบียร์
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออสมมุติมีเพื่อนนะนั่งกันเนาะ อาร์ โอ กับไอเลเตอร์ เบียร์ก็ไม่เหมือนกันนะนุ่มกว่าใครจะใครจะ taste เบียร์ ใครคิดว่าเป็นอิสลามหลงใคร taste เบียร์อิสลามหรือเปล่า
นี่นี่ไอ้คนนี้ test คนนี้ ไอ้คนเนี้ยค่ะ
taste เบียร์ taste เบียร์ได้ไหม
ได้
taste เบียร์ได้ไหมคุณไก่ อ่ะทำเลยสามแก้วปกติถ้า taste ไม่ได้เราไม่เปิดนะ
เอา test
อ่า
เพราะปกติถ้าคนไม่ชิมเราไม่เปิดเพราะว่างบประมาณบริษัทเขาก็จ่ายอยู่แค่นี้ของอยู่หน้าเวทีเนี่ย อ่ะ อ่ะอ่ะ
อ่า
อ่ะ
ไอ้ไอ้นี่มัน
อันนี้เป็นน้ำที่ไม่มีพลังงานที่เมื่อกี้เราวัดแล้วเนี่ยมันไม่มีพลังงานเนื่องจากว่ามันเป็น
แช่น้ำมัน อยาก
อาร์ โอ
ครับผมอ่า
อ่ะหนึ่งแก้ว
พอดีกัน
อ่ะขวัญขวัญ
อีอันนั้นมัน
ขวัญเอาเตรียมให้แม่สิ
ทั้งที่น้ำส้มกล่องเดียวกันก็
อืม
นี่ก็รสชาติมัน
อ่ะ
ให้แม่เท
อืม
เบียร์ยี่ห้อเดียวกัน
เบียร์ยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละแต่วางคนละฝั่ง
อืม
อืมสามชุดหนูไปไว้ฝั่งพี่เขาค่ะ พี่สองคนชิมมาแรกก่อนเลยค่ะ
ชิมเลยค่ะ
หมดเลย
ใจเย็นนะคะ
อืม
อ่าอันแรกนะไม่มีไม่มีพลังงานเนาะอันที่สองแช่ที่มีพลังงาน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เหล้าก็ทำได้นะเหล้าอ่ะ
อืม
ตั้งที่เดียวกัน
นี่ถ้ามีคลิปดีๆมาฝากพี่วันบ้างนะเนี่ยถ่ายขนาดนี้แล้วพี่วันใช้บ้างนะ
ได้ครับ อืม
ขออนุญาตใช้ด้วย รสชาติเป็นไงคุณไก่
เปลี่ยนครับนุ่มขึ้น
เออรสชาติมันเปลี่ยนจริง
ไม่ค่อยขม อ่า อันแรกขมกว่า
เปลี่ยนนะมันเปลี่ยน
อันแรกกว่านุ่มกว่า
เห็นไหม เราจะเล่นกับเพื่อนว่ามีพลังงานไม่มีพลังงานตรงนี้เราเล่นได้ไหม
ได้
ได้ครับ
แล้วถ้าคุณมีบุหรี่หนึ่งมวน
เอา
โอ้โห
สมมุติว่าคุณสูบบุหรี่หนักๆเลยคนไหนประเภทสิงห์บุหรี่เอามาเลย
ได้หมดค่ะ
อืม
มวนหนึ่ง
เนี่ยสิงห์บุรีคนนี้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บุหรี่เราทำไม่ได้ค่ะเพราะเราทดสอบสูบไม่ได้หนึ่งมวนสมมตินี่บุหรี่หนึ่งมวนเอามาวางใกล้ๆน้ำอย่างนี้
อ่า ใกล้ๆก็พอ
ใช่อีกมวนหนึ่งอีกวันก็วางอย่างนี้ แล้วให้ออกไปสูบเลยค่ะ
ถ้าทั้งซอง
จืดค่ะ
อืม
ทั้งซองก็จืดทั้งซองใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
โอ้โห
จืด
แล้วคิดว่าตรงเนี้ย
งั้น
ต้องใช้อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเจาะโรคเจาะเลือดไหม
ต้องเอา
ไม่ต้อง
อันนี้เหนือกว่าไหม
อืม อืม
ต้องแอบเอาบุหรี่ลูกมาตั้ง
ได้
เหนือกว่าไหม
อืม
เอาเหนือกว่าไม่เห็นตบมือนะ
รู้สึกได้
อ่ะ
นะ
จะได้
เวลามาว่าเอาฮีเหล็กมาตั้ง
แล้วมาดู เนื่องจากน้ำเราเล็กเนื่องจากน้ำเราเล็กห้าสิบห้าเฮิร์ตซ์
ที่บ้านไม่มีเกส
ฟังนะคะตรงนี้สำคัญสำคัญสำคัญ
มีคนข้างๆสูบ
สำคัญนะคะฟังนะคะ
ฟังฟังก่อน
ฟังนะคะ
ในกระเป๋าก็มี
ฟังนะคะเดี๋ยวคุณจะพลาดขั้นตอน
อืม
เนื่องจากน้ำมันห้าสิบห้าเฮิร์ตซ์ กับน้ำ อาร์ โอ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเฮิร์ตซ์ตัวไหนใหญ่กว่ากัน
ร้อยสี่สิบเก้าเฮิร์ตซ์ใหญ่กว่า
น้ำอาโอ
เพราะนั้นวางแป๊บเดียวตัวไหนดูดซึมได้เร็วกว่ากัน
ฮิลิออน
ตัวเฮฟวันตัวนี้ห้าสิบห้าเฮิร์ตซ์
เพราะนั้นตัวนี้ใช่ไม่ใช่
ใช่
ใช่ไม่ใช่เราดูกัน
ใช่
อืม
อืม
อันไหนดูดซึมได้เร็วกว่ากันอ่ะกระดาษขาวตั้งต่อ
ฮิลิออนฮิลิออน
การดูดซึมได้เร็วกว่ามันจะนำพาสารอาหารและออกซิเจนไปที่ไมโตคอนเดรีย มันจะนำเอาพลังงานไฟฟ้าพลังชีวิตเข้าไปที่ไมโตคอนเดรีย มันจะเอาวิตามินแร่ธาตุคอลลาเจน วิตามิน E A D K ที่คุณกินอะไรก็แล้วแต่คุณต้องการเอาเข้าไวหรือเข้าช้าล่ะ
เข้าไว
ไว
ไม่นี่คือประโยชน์ใช่ป่ะ
ใช่
สาธิตแบบนี้ยากหรือง่าย
ง่าย
ง่าย
อ่านะคะตัวที่สอง อ่ะอีกตัวหนึ่งไปทั่วห้องเลย เอาพลังงานไปทั่วห้องเลย อ่ะพี่หนึ่งชิ้น
คนใหม่
วันนี้
เอาหอมใหญ่มีไหมลูก ใครใครกินหอมใหญ่ได้จะชัดนะบอกได้เลยใครทดลองหอมใหญ่ได้ชัดมาก พี่จะเอาหอมใหญ่ไหมอ่ะมะนาว หอมใหญ่ไหมคะ
อยากกินมะอยากกินมะนาว
มาแล้วนี่
อยากกินมะนาวอยากกินมะนาวให้มะนาวค่ะ
อย่าเพิ่งชิมอย่าเพิ่งชิมถือไว้ก่อน
ไว้ก่อนนะคะ
อ่ะใครขอมะนาว
ขอมะนาว
หอมใหญ่เอาหอมใหญ่หรือมะนาว หอมใหญ่
เอาหอมใหญ่เดี๋ยวจะรู้ชัด
หอมใหญ่เคยลองแล้ว
เออหอมใหญ่จะชัด เอามาไม่ได้บอกว่าคุณจะชอบไม่ชอบเอามาเพื่อเราจับผิดว่าถ้ามีพลังงานมันปรับรสชาติ
อ่า
เคลียร์ไม่เคลียร์
ขอมะนาว
มะนาวอ่ะลูกอ่ะ ถ้ามีพลังงานมันปรับรสชาติโอเคไหมคะโอเคไหมโอเคถ้ามีพลังงานมัน
ปรับรสชาติ
แล้วถ้าไม่มี
ไม่ปรับ มันมันไปเค
ฟังตรงนี้นะ ไปฝรั่งเศสไปเยอรมันไปสวิตคุณเคยไปดูไหมที่ห้องเก็บไวน์อ่ะ
อืม
ใครไปมามั่งไปฝรั่งเศสไปมั่ง
อยู่ใต้ห้องใต้ดินใช่ไหมคะ
ยิ่งลึกเท่าไหร่ไวน์จะแพงมาก
มีฮาโดะ
อืม
เพราะว่าฮาโดจากพลังงานสนามแม่เหล็กโลกเขาปรับรสชาติหน่อยหมด
อืม
อืม
คนโบราณเขาก็เอาแม่โขงไปทำไมฝังดิน
อืม
เออเหล้านะนุ่มเลย
อืม อืม
อ่ะเพราะนั้น ให้กัดนิดนึง กัดนิดนึงแล้วเคี้ยวกัดนิดนึงบีบใส่ปากเปรี้ยวจี๊ดไหม จี๊ดนะจี๊ดตาหยีเลย อย่ากินหมดนะเหลือไว้หน่อยนึง อ่ะเผ็ดนะฉุนเผ็ดฉุนใช่ไหมเปรี้ยวจี๊ดอ่ะ คนไหนแก่ที่สุด
ไม่แสบไม่ได้แสบตา
อ่ะคุณอามายอมรับว่าแก่ตบมือให้หน่อยแล้ว อันนี้แฟนคลับมันนะเนี่ยมาสามวันตั้งแต่เช้าแล้ว คุณวันไอ้นุ่นมันเป็นยังไงเป็นคนรักสุขภาพอ่ะให้คุณอานำพลังงาน วิธีการคุณอามาอยู่ตรงนี้ อ่ะจับ มือหนึ่งต้องจับท่านี้จับมือเชื่อมเชื่อมไฟฟ้ากัน
เรื่องต่อกันค่ะ
เชื่อมไฟฟ้าพี่เชื่อมไฟฟ้า
ครับ
อีกคนนึงก็ไปเชื่อมอีกคนนึงไปเชื่อมอีกคนไปเชื่อมอีก
นะนี่นะ
จับอย่างนี้ได้
คนนึง
นี่นะมานี่
ใช่ไหมครับ
ได้ได้ต่อกันไปค่ะ
ได้ อย่าปล่อยมือนะ เมื่อกี้จำรสชาติได้ใช่ไหมว่าเผ็ดฉุน
ครับใช่
เผ็ดฉุนอ่ะเชื่อมกันแล้วนะเชื่อมยังเอาชิมค่ะ ว่ารสชาติเปลี่ยนไหม
เอาออกเลยหนูแตะเอง
หวานขึ้นไหม
เฮ้ย
ทำไมมันไม่ขมอ่ะไม่
หวานขึ้น
อืมไม่
เผ็ดอ่ะ
เออ
ฉุน
เออ
ไม่ค่อยเปรี้ยวแล้ว
เออ
หวาน
เฮ้ย
ดี ฉุนจริงๆนะนี่
จืดไปหวาน
ถามว่าวิธีการสาธิตแบบนี้โอเคไหม
โอเค
ถ้าเราจะเรียนรู้แบบนี้ มันเก็บไว้ในตัวเราใช่ไม่ใช่
ใช่
เพราะนั้นถ้าเราลงปาร์ตี้เราทำได้เราปิดได้ไม่ได้
ได้
เพราะนั้นวันนี้ใครสอบได้นะคะเอาไปหนึ่งชื่อลุ้นรางวัลเลย
เออ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มันก็จะแตก
ยากไม่ยาก
ไม่ยาก
ไม่ยาก
ยศวรรณเคยเล่นแบบนี้ร้อยคนในห้องนะ ร้อยคนคุณคิดว่าร้อยคนเปลี่ยนไหม
จริงไหมคะ
รสชาติเปลี่ยนหมด
เปลี่ยนเลย
เปรี้ยวเลยเงียบ
ถั่วฝักยาวก็ชัด
นี่น้ำของมึงนะ
หัวละพายิ่งชัดใหญ่
เออ
ฟังนะคะหัว
ไม่ใส่ต่อนี้เนี่ย
เพราะเราพัน
ละพาใครเคยกินบ้างกัดแล้วฉุนเหม็นเขียวหัวละพาจับปุ๊บรสชาติเปลี่ยนเลย
ฉุน
จาก
ถ้าแต่ต้องคนกล้าเล่นเพราะคนก็ต้องกินถูกป่ะ
อ่า
เออ
เออใส่น้ำ
เพราะนั้นวันนี้ถ้าถ้าเข้าไปบ้านลูกค้าทำดีมอนในครัวบ้านลูกค้ามีอะไร
อืม
เอามาสาธิต พ่อบ้านคนนี้ชอบเบียร์เอามาสาธิต
อืม
เยอะไหมปิดได้ไม่ได้
ครับ
จ้ะ
ได้
แล้วถ้าอ่านแล้วมีพลังมาช่วยอะไรได้วะ
อ่า
คุณจะตอบว่าไง
ทำให้เราแข็งแรงไงทำให้เราแข็งแรง
กลับไปงง
ก็ให้ให้
ในเมื่อมันมีพลังงานมันให้พลังงานฮาโด
ต่อต้านอนุมูลอิสระ อืม
ฮาโดเป็น
อืม
antioxidant มันเป็น super antioxidant
อืม
มันเข้าออกเซลล์ง่ายเอาสารอาหารเข้าเซลล์ง่าย
อืม ซุปได้ง่าย
ขับถ่ายออกได้ดูดซึมได้ดี
อืม
ลดอุณหภูมิได้ไว
อืม
นี่แหละคือการสาธิตการสอบสอบแค่นี้แหละ ยากไม่ยาก
ไม่ยาก
ไม่ยาก
อ่านะอ่ะตอนนี้ให้ยศวรรณลงลึกเรื่องเรื่องเรื่อง product นะคะใครใครพร้อมที่จะฟังต่อยกมือค่ะ อ่าถ้าใครคิดว่านานออกจากห้องได้ไม่เป็นไร อ่าโอเค
อืม